ทีนี้มันเป็นวัดที่มีมา สมัยอยุธยาแล้ว เพราะว่าตามหลักฐานที่เขามา เอาดินหรืออิฐนะที่มันเป็นซากอยู่ใต้ข้างล่างอ่ะ พิสูจน์ดินก็ บอกว่ามันเป็นช่วงยุคดินที่หินดินเผาอะนะ ที่เขามาทำกันนั่นแหละประมาณ400กว่าปี ประกอบกับใบเสมา ที่เป็นศิลา หินทรายแดงนะพระประธานองค์ในนั่นก็คือพระประธานองค์เก่าของโบสถ์หลังนี้คนนั้นแหละ ส่วนองค์นู้นก็เป็นของวัดนู้นเขา พระประธานอ่ะอันนู้นของวัดกวย อันนี้ของวัดกุย พระประธานจะเราเห็นข้างในน่ะ แต่องค์ที่อยู่นั่งอยู่ปัจจุบันน่ะเหมือนว่ามีการ พอกปูนหุ้มแต่งพระพักตร์ แต่ข้างในอ่ะจริงๆอ่ะเป็นหินทรายแดงน่ะหน้าไม่ใช่อย่างนี้ 100% หลวงพ่อในกุฏน่ะก็ตามที่มีอยู่ในหนังสือประวัติท่านน่ะคร่าวๆหลวงพ่อก็เป็นคนทางอื่นที่อื่นหรือทางตะวันว่าทางใต้ทางชุมพรหลังสวน มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านน่ะมีมาตั้งสมัยมีชีวิตแล้ว ไม่ใช่มามีเอามาไหว้ไปกราบแล้วดังขึ้นมาตอนที่มรณะไปแล้วนะ ชื่อเสียงของท่านเนี่ยมีตั้งแต่ยังไม่มรณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยารักษาโรคคน หรือคาถาอาคมต่างๆเนี่ย มีมาแล้วสมัยนั้น หลวงพ่อจึงเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในถิ่นเนี้ย คลองกุยบุรีนั้นมันเป็นคลองเขาเรียกคลองน้ำซับ ก็คือมันจะมีน้ำผุดจากใต้ดินขึ้นในลำคลอง คือน้ำมันก็มาจากนู่นแหละจากข้างบนเขาแล้วแต่มันวิ่งใต้แล้วมันมาโผล่ที่นี่ กุยบุรีมันเป็นเมืองได้เนี่ยเพราะว่ามันมีความมั่นคงทางน้ำ แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ วัดเนี่ยทำไมตั้งอยู่ริมน้ำวัดนี้นะ เพราะว่าพระประธานเนี่ยเป็นหินขนาดนั้นน่ะ ในกุยบุรีไม่มีภูเขาลูกไหนมีหินลักษณะนี้อยู่ จึงสันนิษฐานว่าหินของพระเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยยังโบสถ์หลังนู้นน่ะ คือแกะมาจากที่อื่น แล้วก็ใส่เรือแล้วก็ล่องแพล่องเรือเข้ามานี่แล้วก็เอามาขึ้นที่ริมน้ำ ชักลอกขึ้น แล้วก็เอาไปตั้งไว้นั่นนะ เพราะนั้นคือพระพุทธรูปอย่างพระประธานในโบสถ์วัดกุยเนี่ยเป็นพระองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยซึ่ง ใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีกำลังคนกำลังทรัพย์ที่จะขนจะย้ายมีบารมีพอที่ไปให้เขาแกะสลักใช่ไหม แล้วก็ขนขึ้นเรือไปเนี่ยถ้าไม่ใช่ระดับคนเจ้าเมืองทำกันเนี่ยมนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้